โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม phasmophobia ฮะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ หลังจากที่เกมมันได้อัปเดต patch เนี่ย ผมก็ไปได้ยินข่าวลือว่าผีมันสามารถพังประตูบ้านได้แล้ว แล้วมันก็สามารถบินออกมาฆ่าเรานอกบ้านได้ด้วย แล้วผมก็เลยสงสัยว่า เฮ้ยมันจริงเหรอวะ แน่นอนฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกัน อันดับแรกเลยผมก็จะหา map ที่ผีเนี่ยมันสิงอยู่หน้าประตูนะครับ จะเป็นข้างหน้าประตูเลยหรือว่าข้างๆประตูก็ได้ครับ เอาเป็นว่าเวลาที่เราด่ามันนอกบ้านเนี่ยให้มันได้ยินเราก็พอ เราจะได้มา test กันว่าเวลาที่มัน hunt เนี่ยมันจะพังประตูออกมาฆ่าพวกเราที่อยู่นอกบ้านได้หรือเปล่า วันนี้ก็ชวนพี่ฟุกหรือว่ายูนิโร่จังเนี่ยมาร่วมเล่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ผีชื่อว่าเดวิดโรบินสันนะ
เอามาถือ
เดวิดโรบินสัน
โรบินสันอีกแล้วเหรอมาเอาบิ๊กซีมั้งวะ
โอเคพี่ฟุก เดี๋ยวเราจะไปด่ามันให้มันโกรธ หรือว่าเราจะไปลด sanity ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับเขาคนเดียว ฝากลูกเมียผมด้วย เออเราจะไปลด sanity ตรงไหนดี
นี่หน้าประตูเนี่ย เนี่ย
อยู่นอกอยู่ข้างนอกมันจะลดเปล่าวะ
ความจริง ไม่ไม่ก็คือเรายืนอ่ะ ให้มันอยู่ในอาณาเขตบ้าน
ยืนแช่อยู่งั้นนะ
คือเรายืนอ่ะ ให้อยู่ในอาณาเขตบ้าน อุ้ย ไอ้เชี่ยปรากฏการณ์ผีหลอก
เชี่ยกูย่อจอไปเล่นเฟซพอดี
แล้วเมื่อกี้แม่งผ่านมัน The Flash ไปเลยเว้ย วูไปเลย ตกใจ
แม่งแม่งเอ้ย
Hello David Robinson Can you kill me Robit Robit โลโรบิทเฉย David Robinson Can you kill me please Hello Fuck you David Fuck your mom Fuck your dad Fuck your family Fuck your David Fuck your ass <laughs> Can you uh, hunt me David พี่ฟุกด่ามันดิ
Hello, ไอ้เดวิด Come on. Hello, David.
โอ้ยพี่ไฟใส่ด้วย
Show yourself. Show you Show your body. Do it. Do it.
อุ้ย นี่ไงล็อกละ
แน่
นี่ฮะ มาดูกันว่าเขาสามารถออกมาข้างนอกได้ไหมฮะ เพราะว่าเขาน่าจะรับรู้ตัวตนเรา เราจะเปิดไมค์พูดตลอดนะ เดวิด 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 can you hear me เดวิด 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 โรบินสัน เดวิด โรบินสัน เดวิดโรบินสัน
ฮัลโหล
เดวิด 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 โรบินสัน ฮัลโหล เดวิด โรบินสัน เดวิด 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 kill me kill me kill me hey come out and kill me
ไม่วะยื่นมือยื่นหาเหี้ย
อ่ะ กูยื่นหัวเข้าไปด้วย
เออ
บางทีการยื่นหัวเข้าไปอาจจะทำให้มันหักคอเราได้นะ Hello David where are you
อยู่ไหม
เอ่อ ข้างในไม่มีนะ เหมือนมันจะวิ่งผ่านเราไปเลยล่ะ
เอาอีกรอบไปละ
อืม อีกรอบก็ได้ เราลองสามรอบก็ได้ เอาชัวร์ ผมว่า
เออ
ไม่รู้นะ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่ามันไม่สามารถพังประตูออกมาแล้วหักคอเราได้เลย แต่ว่าในกรณีที่
ยามก่อน
ในกรณีที่เราอยู่ระหว่างประตูเนี่ย อยู่ใกล้ประตูแล้วมันเดินมาแนบประตู มันก็อาจจะหักคอเราได้เช่นกัน เพราะว่า hitbox เราชิบหาย พี่ฟุก
เหี้ยกูโดนไอ้ก้า
พี่ฟุกไม่นะ พี่ฟุกไม่นะ มาแล้วฮะวิ่งมาแล้ว โอเคออกมาได้พี่ฟุก
อ่ะหายแล้ว
เอ่อพี่ฟุก เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าไปตายข้างในดีกว่าแล้วผมจะดูในมุมมองที่ตัวเองเป็นผีว่าผีมันเดินยังไงมันมันจะเดินมาหาพี่หรือเปล่า
เออจัดไป
โอเคป่ะ
เออมันวิ่งเข้าไปห้องคอมอ่ะ
เนี่ยดูดิขนาดเราอยู่หน้าประตูนะ Sanity เราเหลือห้าสิบกับสิบสาม
เอ้ยเอาเยอะเว้ยเอาเยอะเว้ย
จะสังเกตว่ามันล่าบ่อยมากแต่ว่า
ไข่หน้าประตูเนี่ย
มันไม่มี
ให้ล่อเนี่ยปะ
พี่ฟุกออกมาก่อนเดี๋ยวโดนหักคอ
Hello, over here.
Hello, over here.
แต่เมื่อกี้คือผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นนะมันเหมือนมาหยุดหน้าประตูป่ะ เหมือนมันจะมาหยุดหน้าประตูแล้วมันก็จะเดินออกไปเลย
อืม
มันเป็นแบบ เส้นกันระหว่างความเป็นและความตายแค่หน้าประตูนั้น
โอเค
โอเคหายแล้ว
ไม่กล้าเข้าไป
เดี๋ยวผมจะเข้าไปตายนะโอเคไหม
เอากล้องไปด้วย
เออขอบคุณนะนี่คืองานนี่คืองานสุดท้ายของผมใช่ไหม
ก่อนตายมึงต้องทำ ตังค์ให้กูก่อน เปิด
โอเค Hello David
งานนี้ไม่ตายเดียวก็ตายคู่ แล้ว
David kill me David David hello David can you kill me David can you kill me David จ๋าล่าฉันได้เปล่าฉันอยากตายเดวิด สวัสดีฟุก
ไม่ใช่มันดับไฟฉายกู
โอเคมันล่าแล้วพี่ผมกำลังจะตายเดวิดกูอยู่นี่เดวิดมึงอยู่ไหนฮัลโหลออกมาดิ
เอาแล้วเว้ยเอา
เดวิดอยู่ไหนวะ ออกมาดิเดวิด มามึงมาเดวิดมึงมาหนึ่งรูปจัดไปสวยงาม
ถ่ายให้ได้ เอ้ย เออ ตายตรงไหนวะ
เฮ้ยผีหล่นมาจากไหนวะ
ได้รูปปะ
ได้รูปได้รูปผมทำหน้าที่สุดท้ายดีที่สุดแล้วพี่
โอเค
โอเคทีนี้พี่ด่ามันหน้าประตูนะแต่ว่าอย่าให้ตัวเองหลุดเข้าไปนะโอเคป่ะ
โอเค
อันนี้คือเวลาผมตายเนี่ยผมจะไม่เห็นประตู ความจริงมันมีมีประตูอยู่นะฮะแต่ว่าผมจะไม่เห็นเพราะว่าผมตายแล้ว อ่าพี่บุ๊กเชิญนะเชิญด่ามันหน้าประตูแล้วก็อย่าทำให้ตัวเองหลุดเข้าไป
Hello, come on.
ไม่ถือไม่เอาให้
เดวิดอยู่ห้องนี้นะอยู่ห้องด้านด้านซ้ายมือของเราเราเอ่อบอกถูกห้องแล้ว
Come on. Fuck you, David. Come on.
มันไม่เอาไงวะ
มันยังเดินอยู่ในห้องนะมันเดินอยู่ในห้องเอ่อที่มันอยู่อะ
Hello.
ไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งกูไม่เหี้ย
ด่ามันไปเรื่อยๆด่ามันไปเรื่อยๆเอาแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาเอาเอาเร็วเร็วเว้ย เออ
โอเคผีล่าแล้วฮะตอนนี้คือประตูปิดแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่เห็นประตูนะฮะ
ฮัลโหล
อยู่ไหนวะ
นี่ อยู่นี่อยู่นี่ วายอยู่นี่เหี้ย
เฮ้ยมันมันเดินมาละเดินมาละ นี่นี่ผีผีมาละผีมาละ
นี่
มันกลับห้องเดิมนะ โอเคมันมันเดินออกมามันเหมือนจะไม่เห็นเราที่อยู่หลังประตูเลยเว้ย หายไปละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทีนี้พอมันทันนะพี่เอาหัวยื่นเข้าไปโอเคป่ะแล้วก็กดด่ามัน
เออ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Kill me Motherfucker
ล่าแล้วใช่ปะ
Hello
ตอนนี้มันอยู่ในห้องมัน นะ
this way หัวหัวฉุกเข้าไปแล้วเห็นหัวทะลุปะ
คือมันเหมือนพยายามจะออกไปทางหน้าต่างพี่แต่มันออกไปไม่ได้ ตอนนี้มันมันเดินผ่านพี่ไปแล้วไม่สนใจพี่เลย
Come on เอาไหม
เดินเข้าห้องอีกห้องหนึ่งมาแล้ว
ไปจ้า
มันเป็นผีตัวรีบๆอะแล้วก็เดินกระเพกกระเพกอะ โอเคตอนนี้มันกลับไปข้างหน้าละ
Hello kill me
มัน มันไม่สนใจพี่หรอวะมันเดินขึ้นชั้นสองไปแล้ว มันเมินพี่แล้วก็เดินขึ้นชั้นสองไปเลยตอนแรกเหมือนมันจะมาหน้าประตูนะแล้วมันก็เมินพี่ไปเลยนะทั้ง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 ที่พี่เอาหัวมุดออกมา
เห็นใช่ไหมหัวมุดทะลุประตูมาเลยใช่ปะ
ใช่ใช่หัวพี่มุดทะลุออกมาแต่ว่ามันเหมือนจะเมินไปเลย
เดี๋ยวอีกรอบ มันเพื่อความชัวร์ เพื่อไม่เกิดการกังขากูยาวอีกสองรอบเลยเนี่ย
ไอ้อีกสองรอบสองรอบนะจับไป
Come on. Kill me. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Hey นูเข้ามานี่สิ
อยากดูของดี มอน เป็ด
ดูพี่กด J เช็คดูก็ได้นะกด J ดูรูปผีที่ผมถ่ายเนี่ย
ฮัลโหล come on
เนี่ยรูปผีอะ
ฮัลโหลฮะ
เวลาอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเหรอ
อุ้ย
โอ้โหอยู่หน้าประตูเลย
ไงสัตว์
โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ เห็นปะเห็นมันปะ
เห็น
อุ้ย โอเคมันล่าแล้วใช่ไหม
This way, this way.
Come on
โอเคมันออกมาแล้วพี่มันเกิดจากห้องด้านใน
Kill me.
ตอน นี้มันเดินออกจาก
Hello, kill me, kill me.
ห้องมาแล้ว
This way, this way.
เมินพี่ไปแล้ว
This way.
เมินพี่ไปแล้วมันเดินออกไปทางห้องครัวใหญ่แล้ว
เฮีย
ตอนนี้เดินกลับมาแล้วฮะตอนนี้ผีเดินกลับมาแล้ว
This way
วิ่งเข้ามาแล้วเหมือนจะสนใจแต่ไม่ฮะเฮ้ยเหมือนจะ
เฮ้ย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 
เดินมาดูศพกูทำไมเฮ้ยเฮ้ยเดินขึ้นเดินเดินขึ้นไปละ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ไอ้เหี้ยคือเหมือนจะสนใจนะแต่ก็ไม่สนใจวะ
ห่วงกูทะลุประตูกูทะลุประตูมาเลยใช่ไหม
ใช่หัวพี่เข้ามาในบ้านเลยแต่ว่ามันก็สัมผัสพี่ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวแน่ใจ ฮัลโหล อ่ะเนี่ยกูลองให้มึงอีกรอบนึงเลยนะ
อ้าว ล็อกละล็อกละล็อกละ ตอนนี้ลาละตอนนี้สังเกตได้นะฮะว่าหัวยูเนโร่เนี่ยโผล่ออกมาในบ้านละ ผีอยู่ไหนวะ ผีออกมาแล้วฮะ เดินเข้าไปห้องครัวเหมือน pattern การเดินจะเหมือนเดิมด้วยนะ pattern การเดินออกล่าของผีจะเหมือนเดิมด้วยของตัวตัวหนึ่งอะ ถ้าไม่เจอคนหรือว่าคนแอบอะมันก็จะเดินตะเวนเหมือนเดิม เนี่ยถ้าถูกต้องมันก็จะเดินกลับมาฮะแล้วมันก็จะเลี้ยวขึ้นชั้นสอง ตอนนี้มันเดินมาแล้วพี่ แล้วก็เมินพี่ไปละ เลี้ยวขึ้นชั้นสองไปละ โอเคผมว่าเราได้ข้อสรุปแล้วครับเรื่องที่ผีพังประตูแล้วก็บินออกมาหักคอเรานอกบ้านเนี่ยไม่ได้เป็นจริงนะครับแต่ในบางกรณีเนี่ยมันก็จะมีบั๊กที่เกิดขึ้นเหมือนกันคือประตูแม่งจะกระเด้งหลุดออกมาเลยฮะส่วนในเคสของการที่โดนหักคอนอกบ้านเนี่ยผมว่ามันเกิดจากการที่คนที่อยู่นอกบ้านนะครับมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายยื่นเข้าไปในบ้านหรือเรียกสั้นๆก็คือ hitbox ของตัวละครเราที่อยู่นอกบ้านเนี่ยมันยื่นเข้าไปในบ้านอีผีเนี่ยก็เลยหักคอเราจากในบ้านได้แล้วระหว่างที่ผีมันหักคอเราเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันใช่ป่ะก่อนที่เราจะตายแล้วช่วงระหว่างไอแอนิเมชันก่อนตายนั่นนะครับที่ผีมันเอามือมาปิดตาแล้วก็จกตาเราอะในตอนนั้นเนี่ยตัวละครเราจะเคลื่อนไหวได้อยู่ก็คือเรายังเดินได้อยู่ซึ่งคิดง่ายๆตามหลัก common sense ทั่วไปเลยครับก็คือถ้าสมมติว่าเรารู้ตัวว่าเราโดนหักคอจากนอกบ้านเนี่ยเราก็จะพยายามเดินออกมาให้ไกลจากประตูเพื่อที่หวังว่าตัวเองจะรอดนะฮะนั่นแหละฮะสุดท้ายก็คือมันจะเป็นภาพที่แบบตัวละครเรามันจะตายห่างจากประตูนั่นเองมันก็เลยเห็นภาพกันว่าผีเนี่ยพุ่งออกจากบ้านมาหักคอเพื่อนเรานะแต่จริงๆไม่ใช่ครับผีก็ยังเห็นทางประตูบ้านเป็นทางตันอยู่ดีสรุปแล้วในตอนนี้ในแพทปัจจุบันณเวลาที่ลงคลิปผียังไม่สามารถพังประตูแล้วแหกบ้านออกมาหักคอคนอื่นได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะเคลียร์กับประเด็นนี้แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ